เราธรรมชาติที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย อยู่นี่คืออยู่ในหลักที่เป็นความความแตกต่างระหว่างไอ้ในเมืองกับ ตามพื้นที่ที่เป็นเนี่ย เขาชนบทแล้วครั้งที่เป็นเนี่ย แลนแลนที่เป็นแนวทางของแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คที่เป็นเนี่ย เป็นนี่ทุกอย่างคือ mark ที่เป็นแนวทางที่เป็นเนี่ยตาประทับของของสิ่งที่เป็นพื้นที่ ดูเศษฝุ่นเศษอะไรนี่แทบจะไม่ค่อยมีอะ ตั้งแต่ก็เป็นปีอ่ะเป็นปีที่เราไม่ไม่ไม่ได้สนใจกับทางที่เป็นเนี่ย อะไรอยู่ในพัดลมอะไรคือทางแบบไหน อยู่ถึงจะจับนี่คือหลักที่เป็น มันมันมันเป็นหลักที่เรียกว่าเป็นเนี่ยความแตกต่างระหว่าง ระบบระบบการ แปรธาตุของของอากาศที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าไงนี่คืออากาศที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย แทนที่จะเป็นสิ่งที่อันตรายแต่มันเป็นสิ่งที่เป็นอะไรคือฝุ่นอะไรคือไง อะไรคือแนวทางที่เป็นอากาศที่อยู่ในหลักที่บริสุทธิ์กับในสิ่งที่เป็นของของไง ของพื้นที่ ดูดูในหลักที่เป็นแทบแทบจะไม่ค่อยมีฝุ่นไม่ค่อยมีทางที่เป็นอันตราย ตัวในหลักที่เป็นชั้นบรรยากาศที่หาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ จริงถ้าเปรียบเทียบพัดลมในในเมืองขอนแก่นน่ะกับอันนี้ นี่คือแรงแรงปั่นที่ไม่แตกต่างคือพื้นที่ที่เป็นอันนี้ขนาดอยู่ในห้องนั่นอยู่ในพื้นที่อยู่ในหลักที่เป็นในทางของ คือมีมีแค่บานเกล็ดที่อันนี้แต่นี่คืออยู่ในหลักที่เป็นโล่งโล่งในทางที่เป็นแหน่ คือความเป็นจริงที่อยู่ในหลักที่เป็นแหน่ คืออยากให้มีความความเป็นทางที่เป็นแหน่เป็นไปได้ตอนหลักที่เป็น พื้นที่ที่เป็นแลนแลนที่เราว่าเป็นแหน่ เพราะว่าหลักที่เป็นแหน่ คืนคืนสู่ธรรมชาติคืนสู่เหย้าคืนในหลักที่เป็นแหน่ คำว่าพื้นที่ที่เป็นแนวทางของความปลอดภัยที่ที่เรียกว่าเป็นแหน่ มันไม่มันไม่ได้ ร้ายเหมือนกับเท่ากับในเมืองในเมืองอ่ะที่เป็นแหน่ ความแตกต่างมันเป็นเรื่องที่เป็นแหน่ เขาเขาเขาว่าการก่อสร้างหรือว่าสิ่งที่มันเป็นระบบของ ของทางที่ว่าเป็นแบบไหนคนคนที่ คือคนที่อยู่คนที่พยายามสู้คนที่ทำในหลักที่เป็นแบบ นั่นคืออันตรายตอนนี้สิ่งนี้เป็นในความหวังที่มัน ที่มันจะไม่มีวันหลุดพ้นจากปัญหาที่ว่าอะไรคือต้น ต้นที่มีอ่ะใช่ของเรามีแค่นี้ต้นที่เป็นเนี่ย แต่มันก็ยังเป็นกาลเวลาที่เรียกว่าเป็นเนี่ย เยียวยาจิตใจเหรอ เพราะเราดีต่อใจอ่ะใจที่เรียกว่าเป็นเนี่ย ใจเขาใจเราแต่ในทางนี้เป็นชีวิตเนาะ คนกับสุกรพวกนี้นี่คือ หมูป่าหมูป่าที่เป็นแนวทางที่เป็นเนี่ย เขาเอกมีเอกลักษณ์มีตัวตนของเขาของเขาที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย คือเขี้ยวเหรอเขาเรียกว่าทางที่เป็นเนี่ย มันก็เสี่ยวเพื่อนมันกับเพื่อนทางเสี่ยวเสี่ยวที่เป็นเนี่ย ของเราที่ทางที่เป็น หมาหมาหมานี่สุนัขเขาเรียกหมาหมูนี่หมู เสี่ยวเสี่ยว เขามามามาหมูเสี่ยวทางนี้เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าทางที่มีมีตัวตนจริงกับทางที่เป็นชีวิตคือไงอ่ะ นี่คือหมาหมาเป็นครับไม่ครับหมา นี่หมูหมูเสี่ยวหมูเสี่ยวหมาหมาหมูเสี่ยว ใช่ กูชีวิตกูอยู่ในหลักที่เป็น บาดเสียวตลอดตอนในทางนี้เป็นแน่ ชีวิตเนาะแต่ความคิดและการกระทำมันก็ไม่ต่างจากทางนี้เป็นไหนเป็นตายร้ายดี สิ่งที่มันเคลียร์ถ้าเคลียร์ปัญหาเรื่องที่มันเป็น ประเภทที่เป็นอุอะไรอะ อุที่เรียกว่าพาดพิงในสิ่งที่เป็นเจ้าท่านเสียหาย อุที่มันอยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย พาดพิงไปถึงพระอะไรคือพระอะไรคือแนวทางที่เป็น บาทบาทที่อะไรอะ บาทที่ผู้หญิงเขามีบาทที่ไหนรู้ไหม เขาละบาทที่เรียกว่าบาดเจ็บบาดเจ็บเนี่ยหลักที่เป็นใน ประจำเดือนเหรอ เขาเรียกการหมุนเวียนของเลือดที่เป็นหลักที่เป็นของทางที่เป็นในเรื่องของเขา เขาที่ว่ามีเลือดมีเนื้อมีทางที่เป็นชีวิตคือไง เนี่ยไอ้ หรือ ฮาร์ดร็อกสู้กับรุ่นพี่ตัวตัวมันเนี่ยฮะฮาร์ดร็อก ลูกของเดียอนกับลูกของตัวใหม่ที่มา ฮาร์ดร็อก กลัวที่ไหนเนี่ย จะเป็นคู่เลยไหมเนี่ยฮาร์ดร็อกฮาร์ดร็อก เพราะว่าไงนะมันเป็นแหน่สัญชาตญาณของ ชีวิตของสัตว์ของความเป็นคนคือไง ฮาร์ดร็อกด้วย เขาจะมีหลักที่เป็นใน คือสไตลิสสไตลิสที่ไม่ต่างจากคำว่าบาบาที่เป็นแนวทางที่เป็นเนี่ย ทางที่เขาเรียกว่าสิ่งที่ มีค่าตอนนี้หลักที่เป็นตัวตนน่ะ ความเป็นความตายอยู่อะไรคือสิ่งที่มันดีกว่า เพราะหลักที่เรียกว่าเป็นแน่ ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้เนาะ ชีวิตที่เป็นธรรมชาติที่ว่าอยู่ในหลักที่เป็น คิดว่าเขาเป็นเหมือนแตงโมเหรอลายเหมือนแตงโมไม่ใช่ อันนี้คือผลผลที่หลักที่เป็นเนี่ย แทนแทแทโนแทโมแทโมแทโมที่เป็นเนี่ย แทโมแทโมที่เป็นเนี่ย หลักที่ว่าเป็นในช่วงเวลาที่เป็น time time ที่เป็นเนี่ย moment time กับ moment กับทางที่เป็น ผลไม้คือผลที่เป็นแนวทางของเทโมเทโมที่เป็นเนี่ย เหมือนกับความสุขที่อยู่ในหลักเป็นเทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์ที่เป็นเนี่ย การหิวการการกินที่ที่เราเป็นบรรเทาในหลักที่เป็นเนี่ย คือ watermelon เนี่ย watermelon water ที่เป็นเนี่ยหลักที่เป็น น้ำน้ำที่เป็นอะไรคือ water อะไรคือเมลอน หลักที่เป็นมันก็สิ่งที่เป็นเมโลดี้คือสิ่งที่เรียกว่าทางที่เป็นเนี่ย สีสันในชีวิตอ่ะนี่นี่ <laughs> ฮาร์ดร็อก ตัวอื่นคือเขาเขาไม่มีแถบในนี้ นี่ของแท้เลยหลักที่เป็น ฮาร์ดร็อก มันจะดื้อของมันเนี่ยนะ อีกแบบ <laughs> เศษส่วนคือหลักที่เป็นเหตุนี่เนาะ โลกความหวังที่มัน ยังไงก็ทั้งจะช่างคือช่างที่เป็นแนวทางที่เป็นเหตุ เพราะสิ่งดีๆที่มันเหตุ บางคนเขาเอาเขาต้นเอาลำลำมันเป็นไหนแล้วปักลงไปหัวมันจะงอกขึ้นมาคือไงแล้วมัน เขาใจเขาใจเรา ในพื้นที่ที่เป็นสวนยางอ่ะนั่นคือสิ่งที่เป็นสามารถปลูกได้กับทางที่เป็นเนี่ย คือเรา คิดในสิ่งที่มันไปล่วงเกินคนอื่นหรือไม่ ทางที่เราเป็น partner partner ที่เป็นเนี่ย เป็นทางที่เป็น true true ที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย ระบบที่เป็นมูลที่มูที่เป็นมูลที่ที่เป็นเนี่ย เราหลักที่เป็นหัวมันหัวมันที่เป็นทางที่เป็นเนี่ย นี่ตัวนี้ลานมันเนี่ยตรงนี้ทางที่เป็นเนี่ย เพราะตอบตอบโจทย์ในหลักที่เป็นในทางที่เป็นเนี่ย ไม่ต้องไปไกลทางนี้ปลูกอ้อยก็ปลูกได้แต่นั่นคือทางที่เป็นเนี่ย อยากให้มันมีระบบที่เป็นเนี่ย เขาเรียกเขาเรียกการขับเคลื่อนที่วิธีที่เป็นเนี่ย เหมือนกับสิ่งเป็นขอนไม้ขอนใหญ่คือรถยนต์เนี่ยรถสิบล้อที่เป็นเนี่ย ที่ไม่ได้พ่วงอีกต่างหากพ่วงพ่วงที่เป็นเนี่ย เขาเรียกพ่วงพ่วงที่เป็นพ่วงที่เป็นเนี่ย เขาหลักที่เป็นเนี่ย คือ ที่พูดยังไงแล้วมันเป็นทางที่เป็นเนี่ยความสามารถของ การขับเคลื่อนที่ที่เรียกว่าเป็นเนี่ยสตาร์โลนสตาร์โลนที่เป็นในทางที่เป็นเนี่ย พี เอส ที่เรียกว่าเป็นเนี่ยแรงม้าที่ ที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย แค่คนคนเดียวคนเดียวที่ขับในทางที่เป็นระบบของ รับผิดชอบตัวในสิ่งที่เป็นแนวทางของไง ใช่ คือเมื่อทางที่รักษาในหลักที่เป็นเนี่ย เพราะบางคนเขาไม่มีสิบล้อเขาไม่มีในทางที่นี่แต่มีพื้นที่มี ยังไงคือไง เป็นไม่ได้ต้องต้องถามเด็กถามอนาคตถามในบทที่เป็นบทที่เรียกว่าเป็นเนี่ย บทที่เป็นรายละเอียดที่เรียกว่าทางการเติบโตของประเทศเราคือไงของภูมิประเทศก็ได้ ถ้าถ้าที่อื่นคือคือไงเราไม่รู้แต่สิ่งนี้เป็นเนี่ย ความมันอยู่อะไรคือแป้งอะไรคือข้าวอะไรคือแนวทางที่เป็นเนี่ย ใจเขาใจเราตัวในสิ่งที่เป็นพื้นที่ที่เป็นเนี่ย ตอบโจทย์นะ อย่าให้มันเป็นปัญหาเพราะว่าปันเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนปัญญาปัญญาที่เป็นแนวทางที่เป็น ความคิดเหรอไม่ใช่รักษา เพราะว่าคุณปัญญานี่คือหลักการรักษานั่นแหละรักษาในสิ่งมันสมดุลของ ชีนชีนที่อยู่ในหลักที่เป็นเนี่ย เดี๋ยว <sighs> ชีวิตคนเนาะมันก็ อย่าให้เป็นสิ่งที่เราจนตอก เพราะว่าตอกเนี่ยก็ต้องได้เหลาได้ไม่ใช่ว่าตอกที่เป็นแบบไหน อย่าให้เป็นปัญหากับในสิ่งว่าตอกคืออะไรอ่ะ อ๋อมัน